สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมอบอัลบั้มของลูกหนังให้เบิร์ดแฟนแตงโมกลายเป็นประเด็นดังในโลกโซเชียลเลยก็ว่าได้เมื่อมีผู้หญิงรายหนึ่งได้นำอัลบั้มเพลงไปให้หนุ่มเบิร์ดแฟนของนักแสดงสาวแตงโมนิดาในพิธีไว้อาลัยโดยบอกให้หนุ่มเบิร์ดเก็บเอาไว้ซึ่งเมื่อมองไปที่ปกอัลบั้มก็จะเห็นคำว่าไฮคีซึ่งเป็นชื่อวงของศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีที่มีหนึ่งในสมาชิกเป็นคนไทยอย่างสาวลูกหนังศรีตลาลูกสาวของตัวสรัญยูนั่นเองซึ่งหลังจากคลิปนี้ถูกปล่อยออกไปในโลกโซเชียลก็ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าการนำอัลบั้มไปให้หนุ่มเบิร์ดที่พิธีไว้อาลัยแตงโมเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำและไม่ถูกกาลเทศะถึงแม้ว่าสาวแตงโมจะสนิทกับลูกหนังมาก่อนแต่สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้ทำถือว่าไม่เหมาะสมอย่างมากล่าสุดหญิงคนดังกล่าวที่นำอัลบั้มไปให้เบิร์ดก็ได้ปรากฏตัวเพื่อชี้แจงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเธอระบุข้อความว่าขอโทษนะคะคุณแม่ไม่ได้ซื้ออัลบั้มให้คุณเบิร์ดค่ะขอให้ทำความเข้าใจนะคะคนที่ถืออัลบั้มให้คุณเบิร์ดคือพี่เองค่ะพี่คุยกับโมไว้ก่อนหน้าที่น้องโมจะเสียค่ะพี่เลยต้องนำสารมาให้คนที่โมรักพี่อยากให้น้องเข้าใจนะคะว่าไม่ใช่คุณแม่น้องหนังเพราะจะทำให้เข้าใจผิดกันค่ะ
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจาก วอ ซี เอ News ขอบคุณครับ